พาคุณผู้ชมไปที่วัดบางหญ้าแพรกที่สมุทรปราการนะครับ วัดนี้พระท่านวางตาลปัตรนะครับ แล้วก็มาขายมะม่วงน้ำดอกไม้ ที่มีญาติโยมนั้นนำมาบริจาคอีกทอดหนึ่ง ทำไมถึงต้องขาย เพราะว่าต้องนำเงินเนี่ยมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่เดือนหนึ่งเนี่ยตกประมาณ ห้าหมื่น บาท
มันศพทุกวัดนะลูกแต่วังวัดเขามีเงินกองกลาง วัดเราไม่มี เพราะเป็นเจ้าวาดมาเจ็ดปีเนี่ยตั้งยี่สิบสองมิถุนาห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ยแบกภาระมาองค์เดียว
ค่ะหลวงพ่อคะเอ่อพอดีมีโซเชียลได้มีการที่บอกว่าพระนั่งขายมะม่วงอยู่หน้าวัดเพื่อหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องปฏิบัติการอย่างนี้คะ
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้จุดตรงนี้ก็บอกตรงๆว่า ผมไปวัดลาดบัวโรย
ค่ะ
ก็ไปฉันเพลงเขาที่มนต์ไปฉันศาลาเนี่ยไปรวมไปเปิดศาลาให้เขา
ค่ะ
ก็ เดินผ่านไปไปเห็นมะม่วงเข้า มันมันเหลืองหมดแล้ว ทั้งหมดมัน ประมาณสิบหกไร่ประมาณประมาณ ก็เลยมีดำริว่าคุณโยมช่วยทางวัดหน่อยได้ไหม เขาก็ถามว่าอาจารย์ให้ช่วยยังไงผมจะรับมะม่วงจากคุณโยมเนี่ยไปจำหน่ายที่วัด โยมขายโลละแปดสิบกับแปดสิบไปอาตมาขอรับซื้อ ไอ้กำไรที่เหลือจะได้เป็นค่าน้ำค่าไฟวัดได้นะเหมือนช่วยโยมมาในตัว ให้เกษตรกรดีขึ้นไม่ต้องมาทิ้งกันข้างคลองอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เลยเขาช่วยหรอกเขาช่วยเขาก็ขนมาให้เขาขนมาให้แต่เขาดีอย่างหนึ่งเจ้าของสวนเขาคัดไซส์ให้
อืม
ใหญ่เป็นใหญ่เล็กเป็นเล็กกลางเป็นกลาง
ค่ะ
เขาจะคัดให้เราเสร็จ
อ่าค่ะ
แล้วเราก็เขาตีตีถั่วมาเนี่ยแปดสิบบาทแล้วเรามาเฉลี่ยเอาเอง
อืม
เล็กก็โลละร้อยบ้างสองโลสามร้อยบ้างอะไรก็ว่าไปหรือว่าสามโลสองร้อยบ้างเขียวเสวย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเล็กก็สามโลร้อย เหมือนช่วยโยมมาในตัว
แปลว่าต้องเกิดอะไรใช่ไหมคะทำไมเราถึงต้องหาทำแบบนี้เพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อไอ้กรณีเนี่ยไปเห็นตรงนี้เข้าได้เลย เหมือนช่วยเกษตรกรไปนะ เพราะมันเหลืองเต็มต้นเขาไม่รู้ว่าจะเก็บไปขายใครแล้วก็เลยมีความดำริ ช่วยเขาเขาช่วยวัด แล้วเราก็เอาเงินตรงเนี้ยส่วนที่รายได้เราเนี่ยเก็บไปไว้กันนะค่าไฟ
อืม
แต่ละเดือน
ค่ะ
แต่ละเดือนไป
ก็แปลว่าตอนนี้ทางวัดประสบปัญหา
มันมันศพทุกวัดนะลูกแต่วังวัดเขามีเงินกองกลาง
อืม
วัดเราไม่มี
ค่ะ
เพราะเป็นเจ้าวาดมาเจ็ดปีเนี่ยตั้งยี่สิบสองมิถุนาห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ยแบกภาระมาองค์เดียว โดดโดดอาจารย์แบกจ่ายเองไม่เคยไปยุ่งเงินวัดเขา ตอนนี้เงินวัดก็ได้กฐินปีที่แล้วเจ็ดแสนก็เก็บไว้ ไม่เคยไปแตะต้อง แล้วก็เก็บค่าที่ค่ารถก็เก็บไว้เพื่อจะต้องการทำเมรุ เพราะเมรุมันจะรู้สึกโทรมมาก เนี่ยตอนนี้ให้ช่างมาดูเขาเรียกไปเจ็ดแสนเฉพาะซ่อมนะลูก
อืม
นี่ซ่อมอย่างเดียวนะเจ็ดแสน ที่ก็เรามานึกนึกว่าจะขอสร้างใหม่
อื
ดีฝักเก่าเพราะอันนี้มันสี่สิบ
อืม
สี่สิบหกปี
อืม
มันหลุดมาหมดแล้วลูกไม่เชื่อคุณโยมเข้าไปดูได้เลยมันหลุดลงมาทับหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้เผาได้เตาเดียวแล้วควันนี่ตลบกบกวนถ้า
และเดือนเดือนหนึ่งนี่ค่าน้ำค่าไฟนี่ประมาณเท่าไหร่ทำไมถึงอ่าถึงไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็สี่หมื่นกว่าบาทลูกสี่หมื่นห้าถ้ามีงานก็ถึงหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วแต่เดือนแล้วแต่งาน
อืม ค่ะ
แล้วกรณีงานศพเข้ามาเนี่ยมาใช้สถานที่วัดเนี่ย
อืม
อาจารย์ก็ไม่ได้เรียกร้องสวดสามคืนห้าคืนแล้วแต่จะถวายสองพันสามพันแล้วแต่ ถ้าไม่มีก็ช่วยกันไปเลย ช่วยกันไปเลยลูกไม่ได้เก็บเขา
ก็แปลว่าที่ขายมะม่วงนี่ก็อยู่ได้แค่เดือนเดียวจ่ายได้แค่เดือนเดียวไหมคะ
ก็ได้แค่นั้นแหละลูกเนี่ยบอกก็ได้มาหมื่นสอง
อืม
ขายไปสี่ไฟเพราะไม่ได้เอากำไรใครเขามากมาย
อืม
มีแต่แถมมีแต่ให้ อ้าวเกินสามขีดเอาไปเลยคุณโยมเอาไปเลยเอาไปเลยเพราะผมเป็นเป็นพระที่ว่าน้ำใจดีแต่คนไม่รู้ ผมพูดตรงๆไม่มีการอ้อมค้อมไม่หวานกับใคร ชอบ ไปเหมือนหนึ่งอย่าง ใครจะรักก็รักใครจะเกลียดก็เกลียดนิ้วเดียวไม่เท่ากันเลยลูกเห็นไหมนิ้วละห้านิ้วเท่ากันไหมลูก
อืม
พี่น้องห้าคนท้องเดียวนิสัยยังไม่เหมือนกันเลยลูก แล้วจะเอาญาติโยมทั่วประเทศจะเหมือนเรามันไม่ได้
อืมค่ะ
มันไม่ได้
หลวงพ่อคะทาง Nation ที วี อะค่ะกองบกก็มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญก็มีการรวบรวมเงินมาจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ได้มากใช่ค่ะก็
ช่วยทางไหน ช่วยทางไหนลูก
ค่าน้ำค่าไฟค่ะที่ทางวัดประสบปัญหาอยู่
อ๋อถ้า ถ้ากรณีเมนอาจารย์จะได้แยกไปส่วนเมน
อืมค่า
ต้องแยก
ค่ะ
เพราะจุดประสงค์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้น้ำไฟก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองใครก็ทำเมนเราก็จะได้เก็บไว้เวลาทำเมน
ค่ะน้ำไฟค่ะ อืมค่ะ
มันต้องทำเรียกว่าเขามีจิตศรัทธาสร้างโน่นเราต้องทำจุดประสงค์ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อคะแล้วถ้าหนูมีการออกอากาศแล้วมีคนใจบุญอยากจะมาช่วยเหลือเนี่ยควรยังไงอ่า
จ้ะ ให้มาทางวัด ให้มาทางวัดเลยไม่ไม่มีเลขบัญชีวัด
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อช่วยเชิญชวนหน่อยได้ไหมคะว่าสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา
ไม่เอาลูก ไม่เอาลูกไม่เอาเพราะออกข่าวก็ต้องรู้กันแล้วไม่เอาลูกเป็นการหาเราชักจูงเขา
อืม
ให้เขามาด้วยน้ำใจเขา
ค่ะ อืม
แล้วมันจะอย่างนี้ถ้าเราไปชักชวนโอ้ยพระวันนี้ชักชวนโยนทั่วประเทศทำบุญมันไม่ใช่แต่ก็ขอบัญชีวัดแต่ถ้าผมให้ไปผมพัง
ค่ะ ค่ะ อืม
หาเป็นวัดพาณิชย์
อ
ใช่ไหมลูกื
ม
วัดที่เอาเลขทะเบียนบัญชีวัดมาหากินแล้วคนทั่วประเทศเนี่ยเขามีจิตศรัทธาทั้งนั้นเพราะคนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะ